สำหรับสเปคสินค้านะครับ ตัวกล้องบันทึกภาพที่ความคมชัด 1080p FullHD หรือว่า 2 ล้านเมกะพิกเซลแท้นะครับ แบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมแปร์นะครับ บันทึกต่อเนื่องได้ 8 ชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จประมาณ 8 ชั่วโมงเช่นกันครับ เมมการ์ดรองรับสูงสุดที่ 128 GB นะครับ ซึ่งเมม 32 GB บันทึกได้ 4 วัน เพราะฉะนั้นสูงสุดแล้วจะบันทึกได้ 16 วันต่อเนื่องครับ ฟังก์ชันพิเศษนะครับ สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวแจ้งเตือนผ่านมือถือ แล้วก็รองรับการชาร์จไปถ่ายไปทำงานตลอดเวลาครับ
นี้เป็นสาธิตการใช้งานกล้องนาฬิกาแขวน WiFi WC3540 นะครับ จะเห็นว่าทั้งภาพและเสียงมีความคมชัดสูงมากนะครับ แล้วก็มุมกล้องสามารถมองเห็นได้กว้างมากนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ของกล้องคุณภาพสูงมากๆ ถ่ายภาพที่ความคมชัด 1080p FullHD ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมุมกล้องให้ดูนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับส่วนประกอบของกล้องนะครับ เลนส์กล้องจะอยู่เหนือเลข 6 เล็กน้อยนะครับ ทางด้านหน้า แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ จะมีช่องใส่เมมการ์ดครับ สวิตช์เปิดปิด รูชาร์จ แล้วก็ปุ่มรีเซ็ตครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกล้องนาฬิกาแขวน WiFi WC3540 กันนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์แถมนะครับ จะมีหัวชาร์จ แล้วก็สาย USB นะครับ ก็ส่วนประกอบนะครับ ก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ นี้เป็นถ่านใส่ ถ้าต้องการให้ตัวนาฬิกาแขวนเหมือนเดิมนะครับ ต้องให้ถ่านก้อนขนาด AA นะครับ แต่ว่าภายในจะมีถ่านลิเธียม ซึ่งเกี่ยวกับตัวกล้องนะครับ จะแยกกันระหว่างตัวถ่านที่ทำให้นาฬิกาเดินกับถ่านที่ใช้ในการทำให้กล้องทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นรูชาร์จนะครับ รูชาร์จ USB แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ กดค้างขณะที่เปิดสวิตช์เพื่อจะรีเซ็ตกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์สามารถเลื่อนไปที่ on หรือ off ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่เมมครับ วิธีใส่เมมนะครับ ให้เอาโลโก้เมมนะครับ หันเข้าไปด้านนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสียบมันลงไปครับ ตอนเสียบนะครับ อาจจะต้องใช้เล็บช่วยจิกลงไปหน่อยนึงนะครับ จนมีเสียงจึกนะครับ แล้วเวลาแกะเมมก็ใช้เล็บจิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเด้งออกมาครับ ครับผม ตัวนี้ครับ ครับ และสำหรับรีวิวการใช้งานกล้องผ่านแอป หรือฟังก์ชันต่างๆในแอป LookCam Pro นะครับ สามารถเข้าจากเว็บไซต์บนหน้าจอหรือว่าคลิกบน Pop-up ที่โผล่ขึ้นมาได้เลยครับ